เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ็ดเฮ็ดถลุงนะมึงเฮ็ดมึงเฮ็ดมึงจึงอยู่
อันนี้
เอาใหม่
มันต้องมีคาถาเนี่ยมันอยู่ป่า มันน่าธรรมดาไม่อยู่เลย
คนนั่งดูอยู่วะ แกบ่เคยเจอแล้วแบบเนี้ย เคยเจอแต่ผู้หญิงหลอก บ่เคยเจอผู้ชายหลอกหรอก
ไปเลย
เนี่ยพูดเรื่องจริงรับไม่ได้ โอ้ แทงใจดำมาสิ
เอาไดีนข่าวว่า ขายไก่ เสียตั้มเด้อเสียต้ม
คนนึง
กิน ประเด็นที่กินเหล้านะ
คนนึงมัดคนนึง
เอาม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 า
อันนี้ต้องเอาขึ้นมาถึงนี้
ว่าคลิปนี้บทธรรมดา
นี้
สองชั่วโมงสามชั่วโมงได้อยู่
เอาอยู่แล้วก่อนละ
ยังเสียบเข้าไปในนี่เดี๋ยวแล้วนะเสียบเข้าหูนะ
โหนี่ก็
เสียบในเข้าหู
เออ ไปเสียบเข้าหูไว้
มึงมาแต่ติ้วนะเอาถ้อยไป
เสียบเข้าไป
หลุดรอไปแล้ว
หลุดออกมา
เพราะว่าค่าตรงนี้มันบอยู่นะ
อันนี้อยู่เลยดินะพอพอพอ
ไปขึ้นย้อมมาเนี่ยท้ายลุก
แต่ละเม็ดไหม
เนี่ยอยู่เลยนะ ท่านี้เด้อ
นี่สู้นี่ไม่ได้ครับ ลูกนักโทษ
ไหม
เยี่ยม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 
โอ้โห
กลับมาทุกอย่างนี้เดี๋ยวเขี่ยให้บัดเลย
เอาไปถ่ายถ่ายไหม
เออแบบนั้นก็ไปถ่ายนั่นน่ะเห็นไหมล่ะซูมเห็นไหม
วิ่งไปวิ่งไป
นี่ใจไปทำอย่างนั้นมัน เป็นน้อง
ล้นมาแล้วน่าจะแรงเนาะ
เป็นน้องเป็นนุ่งอาจารย์อย่าไปทำอย่างนั้นบดีโจ้ เด็กที่ก้าวร้าวไอ้หาย
เอาเลยไหมจ้ะ
เอ้าทำเนี่ยมึงทำโต๊ะเสร็จโจ้พี่ก็ทำช่วยทำอยู่เนี่ย
ตกสั้นแท้เลยนะ
มีเชือกนะจะเอาเชือกมาให้กลัวเสียประวัติกัน
มัน
คนสิบคนทำโต๊ะอันเดียวนี่บ่ธรรมดาแล้ว
เนี่ยมาถึงก่อน
สรุปเราเคยเห็นกันนะ
เคยอยู่นะ
กี่นาทีแล้วเนี่ย สิ้นเปลืองแบตไปหรือเปล่า
โอ้กี่นาทีแล้วแบตหมดไปสอง
เป็นสองก้อนแล้วยังไม่เสร็จ
เจาะนะ เจาะแค่ว่าเข้าหูเดียวก็พอ เจาะเข้าหูคือเอามัดใส่กันเนี่ยมันแน่นเลย
แมน
มันต้องเจาะทะลุสิทะลุสิไม่มันขยับได้เลย
เอาไหม ตัดไหมพอไหม
บอกมานั่งกินร้าน
นั่งกินมุ่นอะไรดีกว่า
เอามาช่วยกันช่วยกันยกยกยก โยนลงคลอง
เนี่ยกระเจาะอันเดียวเนี่ยมันบ่ขยับเลยนี่เอาแค่อันนี้มันเจาะไม่บ่ได้เลย เจาะไม่กระเตกตัวโบโบตั้งโต๊ะให้แล้ว แล้วก็เจาะฝั่งนั้นเสียบเข้าไปฝั่งนั้นนี่ก็ได้
ไม่ได้เห็นเราเงี้ยเสียขวด
โอ้ไอเสียขอเสียอะไรเด้อ ไปซื้อนี่
จะไปซื้อ
รถ
เท่โหไม่มาเปิดที่บ้านนะเราเบิดให้บางสั้นเล่นเลยวะ
โอ้โห
ยางเทละร้อยรอบนึง
รอบละร้อย
รอบละร้อย
ไปอ่ะ
น้ำมันก็เบิดเอาไปครับ
บ่น้ำมันก็เติมให้อยู่แล้ว พอมีบ้านมากันทีละแจ๊ก็ยี่สิบกว่าคันวันละเทียบพอก็ แล่นไปข้ามมาเลย เพราะบ้านพี่น้องมันอยู่ตรงพุ่นเด้
บ่อยู่ ขยับเลย
ทำมาไหนมันก็มาได้
เขาขายนี่ดูแล้ว
เรียบร้อย เด็กเด็กสร้างโต๊ะอาจารย์เด็กอาจารย์เขาครับเด็กสร้างโต๊ะเขาเรียบร้อย
ก็นอนดู
ว่าแนวดีๆแล้วไม่ถ่ายวะเขาโยรถข้ามเห็นกันอยู่วะ
เรียบร้อย
ของเท่
ปั่นแล้วก็มัดไหม
เอามันได้กิน
ก่อน อ๋อมีแซงกับชาได้เบิดอ่ะ
มาก่อนปะเนี่ย
นี่ ระดับ
เอาอย่างซี่ใส่ส่วนสัก
แล้ว
สี่
ฟังฟัง
สี่ชั่วโมงพอดี
นี่ไหมเดี๋ยวนะเดี๋ยวหัวปลา
ป้าเธอเบียร์นี่ยางไปบนที่ฝันทิพย์เนาะ
เอาอีกแล้ว ฝันอีกแล้ว ยันตอกกูเบิดอ่ะ อะไรครับ สูตรไหนครับ สูตรไปไกลๆไป
สุดคุกกี้เต้าดี
เอาเก็บขึ้นมาไหม
บอกเคยสัวปะ ไปล้างน้ำล้างแล้วก็สูตร
อ่าอย่าไปจับ
เขาอยู่ต้มสัว มันเป็นสูตรก่อ
ต้มซัวก็
สู้ของพี่เทา
แต่ว่ามีขี้ทอมันจะบ่หอม
มันเมนแล้วมันตกที่เขา
สูตรกับสูตรมันเป็นยัง
เสียดี
ซอยไปนี่มัน
เสียดีดี
มันคือนัวดีแล้ว
ต่อยพูดมาเลยอย่างตาย
โอ้ปต่อนานเรียบร้อยแล้ววะ
ลูกตัวนะ
เปลี่ยนสายเราเนี่ย
โอ้เน็ตตึ๊บปะเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
น้ำมันมีกินด้วยปะ
ไปงมหอยเสียมไป
ได้มานิดหน่อยเดี๋ยวกัดมากันนี่
โจโจเสียกไปแล้วโจ สีเหมือนทวันอยู่หรอก
เอาเชือกใส่จริงเหรอ ไม่ว่าไม่ใส่เชือก
มันสีสีเขียวมันคือเขาบ่ฮู้จักหรอก อืม
นี่เนี่ยเสือกัน กินแค่นี้ก็อยู่แล้ว
แมงแมง
เสร็จเรียบร้อยนะครับ
แมงแมงรูดเรียกหัวเรียกควายนะ เรียกเรียก
โต๊ะกินข้าว
เรียก
แข็งแข็งแข็ง
อ๋อ
ว่าเอามาได้เราเบรกไม้มาให้ฮะปืนนะ
พยายามไม่เหล็กดิ
โอ้
เอา
เออใช่
เอาเลื่อยนะ
เด้ คิดผิดแล้ว ตั้งเด็กข้างเย็นดิ
บางหลาม ผู้ใดเป็นคนมังของค่อย
โอ้ยไม้นี่มันล่ามมาได้ ไม่ไปกูดไปตัดมาไหม ไม่ไปกูดตัวตัดมาเนี่ย
อันเดียวกันนะอันบ่
พี่เอายาวขนาดไหน
โอ้เบิ่งปลายมันดีๆ เบิ่งปลายมันสุดๆเจ๊
ฮะ
ก็ยาวได้เลยอาจารย์
มันกุดจังได
โอ้ยพา
เป็นลำเทว่า
พาเบิ่งในก็คงจากเดี๋ยว
ไปตัดลำบอกอันเล็กๆเสียบ เราไฟจุด
หนังดงบ่
โหมันต้องอยู่ข้างล่างนี่ ใช่ไหม เออ
อยู่ข้างล่างเขาไม่จอดอะไรบน
พี่ไม่บอกอ่ะ
ไอ้นี่อาจารย์อันนี้แก้วกินเหล้ากินเบียร์หรือบ้องบ้องกัญชาอาจารย์
ไม่รู้ผมไม่รู้
ไม่อย่างกันแล้ว
เอ๊ะเขาเจาะข้างล่างไง
ครับ
กว่าฮั่นเนาะ
ไหนไหนดูก่อนมันพอดีหรือเปล่า
มึงนิ่งได้ไปตัดนะบ้อง
นี่
อืมตัดไปสั่นกระดำเนี่ย
มีมันจะมีเสียงป่ะ
ตัดไม้ลานไหม
ไปแล้ว
เออ
ฟันฟันฟันแล้วก็ดึงมาซื้อๆนะ
พอได้อยู่อาจารย์พอได้อยู่
เอาไม้ใส่แล้วก็ดินเหนียวอุดบ่
ครับดินน้ำมันไม่เป็นดินเหนียวก็ได้ เล่นกันไปเรื่อยเปื่อยมุกสองบาทสามบาท
พี่น้อง ตัดไม้ลาม
นี่อย่าง
ตัดมาไปพาให้ไปตัดมา
มึงก็สั่งการอยู่นั่นเนี่ย คุณน่าเขาทำอะไรกันดูเขาเรียกกันดูเขาเทสกันอยู่เนี่ย
พี่ไปไปตัดไม้กี่ลำแล้ววันนี้
สอง
สอง
เออ
เออไปตัดเองก็ได้
นี่ไงไม้น้อยๆกูอีกไม้น้อยๆใหญ่ไม้น้อยๆใหญ่กูตัดไปอ่ะ
ตัดเบื้องลำที่ช่องมันยาวๆเลยเด้อ
มึงน่ะ
ยืมได้เหรอ
เออไปกับพวกนี้กันพอดีนะอย่าลากไม้เด้อโจ๊ะ
โอ้พัง
สั้นสั้น
อย่าลากไม้มาคำแล้วแต่พวกนี้นะตัดแล้วก็ห้ามกันมาอย่าลากมาไม้
เอา
โอ้ยพังเบิด
โอ้ย
เอา
โอ้มันจะ
โอ้
โอ้ย
ย
โอ้ยตายตายตายเสียดายใช่ไหม ทำตั้งนาน
โอ้ย
คัด
นั่งกินรถ